ลองรับทำให้ได้หมดครับ
ได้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 
หลายรูปแบบนะครับ
ได้ได้ได้
มันมีนั่นของแกก็ออกแบบเองไงกำลัง
ออกแบบเองเลย
ออกแบบเองคิดเองวันเย็นๆนะครับ
นี่ทำเอง
นี่เครื่องมือนะครับบ้าพาไปแล้ว อยู่พื้น นั่นหัวต่อเกมต้องเอาเด่นหน่อยหัวต่อเกม
แบบนั้นเลยลูกบ้ามันครับไม่ถูก
อ๋อพอได้ครับเซ็ก เรานะครับ
แกน้อยมาขึ้นกับไปเอาไป
ครับแค่ได้พอมีนะซึ่งเราก็ได้แควกเอามาทำในตีเล็กแล้ว
นั่น นั่นเนี่ยไม่ซื้อที่ตอนเนี้ย ต่อไปข้างหน้ายังไม่ไหน
แต่ว่าอย่างห้าได้เลยผมว่านะกันถ้าวันต่อเกมอย่างห้าได้เลยเลย
ใช่ใช่
ถึงกับไปรายได้พอผันพื้นพออยู่ได้
พออยู่ได้
พอได้สักเล็กนะครับมามันขู่กับสาวตายเละนี่นะครับ
นั่น แต่ว่าไม่ได้ไปไหนต้องอยู่บ้านทุกวัน
นี่นะครับปัญหาเลยนะปัญหาเลยครับปัญหาหานกันพี่น้องปักพวกแค่ว่านั้นต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าติดตามตอนนี้ถึงมันติดบางทีเพื่อนสั่งเพื่อนเดียวไปตัดโอ้
เพราะแกนี่เลย เออ ครับ เออ ใช่
มันครับเพื่อนสั่งเพื่อนเดียวไปตัด
ต้องอยู่บ้าน
ซึ่งกันถ้าว่าเรามาเราไม่ได้ตีให้ครับมัน
อ่านติดไร ติดอ่านติดไรต้องให้ตัวเต็มไป
ต้องให้ลูกบ้าด้วยแล้วเลยนะครับนี่คือ
ใช่ลูกเต้าเลยอะไร
มันครับนั้นทางบ้านต้องเข้าใจกันเลยพี่น้องนะต้องเข้าใจเราติดทานเราไม่ยอมดื้อครับ
เออ ใช่ต้องอยู่บ้าน
มันถึงกันได้เราของพันนี้เพื่อนทำไม้กินโต้แล้ว
เพราะว่า มัน
มันคือเครื่องมือนะ
คือพลาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้
พลาดไม่ได้
นี่ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่รู้แล้วเปล่า
เออ
นี่พระอยู่แหลมเหรอตาได้
700นะ
นี่700 กว้านอ่ะ
700 ว่า500
กว้าน500นะครับ กว้าน ถึงมีตัดยัง
200
200นะครับนี่ 200ใช้ได้ยาวๆถ้าอย่าตัดยาวอะ
ใช่
แต่ก็ตัดแขวกนอเยอะมัดดีแต่ก็ต้องใช้แมคโคร ถ้าใครก็ตัดไม่ค่อยเป็นนะใช้แมคโครดีกว่า ไปใช้พันนี้กันนอฮักมดเลยครับ
ก็ไม่เข้าใจเลย
นะครับแต่ว่าถ้าตัดยางอ่อนเมื่อวานเนี่ยนะ
ตัดไม้อะตัดยางโอ้นี่แหละก็ตัดนี่ไปนะ
น้ำหนักมันได้ว่านะ
ตัดโรยว่า
นี่ครับต้องลองแลแล้วเนี่ยออเดอร์ข้าวเนี่ยต้องมีแล้วสร้างอุดนุ่นคนบ้านเรานะครับ ต้องมีเนี่ยนี่ควันลุกนี่พาแพงกว่าเพื่อนพอมันใช้เวลานานแน่นี่พ่อมาแค่แพงอะ
ใช่ใช่ใช่
วางที่มันได้ขึ้นรูปเลยนะ
ใช่
นี่ครับ
ถ้ามาเพลงไม่เพลง
นั่น ไม่แพงครับนั่นมุกเล่มมันดังไงครับไม่ใช่มุกโถ
นั่น
ไม่มีครับมุกดังฮักอะนั่น อยู่มุกร่างปีโอเค น้ำท่ามครับมุกเล่มปี นี่ไอ้นอกคือเคยชอบปันพื้พอไปท่ากันเอาเอง
ใช่
เคยที่ตัดปันพื้ก็ไปแล่ ชอบสไตล์ปันพื้นะครับไปเลือกกันเอาเอง
ตีให้นายช่างแต่ง่ายก็นายช่าง
อ๋อนี่ฝีมือได้เหมือน
ครับ
ได้ได้เพลงได้
อ๋อคือรับจ็อบได้เลย
ได้
ได้ได้ได้
มาแค่นี้คือไม่มีมีดคือเอาไปตัดได้เลยแหละ
ได้ได้
ครับคือทางแต่งนอกได้คือรับจ็อบได้เลยนะครับทีเดียวคือจ็อบเลยนะครับ
หลับมีดได้ครับ
มาทีนี้คือจ็อบเลย ถึงนี้คือ แต่งแน่งเรียนนะครับตอนนี้คือต้องการและผมว่านะเกษตรกรชาวสวนนะครับคือกำลังมาเลยเรียนนะครับ นี่แต่งแน่งรุนได้ทางบนเกี้ยวได้ถกได้ทางลงล้างนะครับ นี่อธิบัต
150 บาท
150 บาทนะครับคุมนานแล้วซื้อนี่150 บาทเรียนลงไม่รู้กี่บาทนู่น ซื้อนี่นานแล้วเนี่ยผมมา
ไม่ ไม่เท่าเรียนโล
ไม่เท้าแล้วเนาะ
<laughs>
นี่อยู่ได้แล้วดู
เออใช่
เรียนอย่างหนาวอันนี้ไม่ใช่หนาวอ่ะ
สาม ปีไม่ใช่หมด
ไม่มอดครับ นี่ลูกเล็กกับลูกย่อยคือราคากระพิษกับเรา
คิดกัน
นี่นะเอาไว้วัดไม้ผมมาจะทำไม้ย่างนาร้อยเนี่ย นี่เดี๋ยวถ้าผมทำไม้ย่างแล้วนี่จะมาอุดนุ่นเลยตาจากสองแรมก็ของผมสู้เลย
โอ้เด็กนี่มาสู้ไหนก็ไงแต่คม
โอ้ผมกลืบไปนี่ไม่ต้องข้ามเลยครับ เอากำไม่รบกวนนะเรื่องแล้ววันนี้เอาแก็บตานี้ฮะพอวันนั้นสมปักหอบปากหอมคอ
เออกับ ครับ
วันนี้ก็เอาตอนนี้บ้างครับสวัสดีครับปิดได้เลย